ต่อไปนี้คือข่าว ก็ถือเป็นข่าวดีนะใครจะมาลงทุนประเทศไทยก็ถือว่าเป็นข่าวดีใครจะชวนใครมาลงทุนประเทศไทยก็ถือเป็นข่าวดี
ค่ะ โดยเฉพาะช่วงนี้ โดยเฉพาะช่วงนี้เราต้องการการลงทุน
ถูกต้องถูกต้อง ท่านอ้น ไม่ต้องขยายความนะครับ ท่านอ้น ก่อนหน้านี้เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เคยรายงานคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปว่าท่านอ้นเข้ามาตั้งบริษัทในประเทศไทย บริษัทนั้นมีชื่อว่า VVV จำกัด
ค่ะ
ธุรกิจหลักของ VVV หรือ Triple V ก็คือ ที่ปรึกษา การลงทุน ใครอยากจะมาลงทุนในเขตประเทศไทย ใครอยากจะ ไปลงทุนในเขตประเทศสหรัฐอเมริกาใช้บริการ Triple V and Partner
ค่ะ
ได้เลยประมาณนั้นนะครับ
เป็นการเปิดตัว
เท่าที่ทราบนะ บริษัท VVV หรือ Triple V ของท่านอ้น ได้ลูกค้าประมาณ 2-3 รายแล้ว แต่รายที่น่าสนใจที่สุดเนี่ยเป็นยักษ์ใหญ่ทางด้าน EV จากฝั่งประเทศจีน เริ่มกันอย่างนี้ ย้อนความกลับไปเมื่อสัก 3-4 วันที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ท่านอ้นได้โพสต์ใน Facebook ของท่านอ้นเอง บอกเล่าถึง เรื่องราวที่ได้มีโอกาสไปเยี่ยมชมบริษัทที่มีชื่อว่า Launch Automotive Design ที่เทียนจิน
ใช่ค่ะ
โอเค ก็ไปดูสาระใน Facebook ของท่านอ้นกันสักนิดหนึ่งสิครับ
ใช่ค่ะระบุนะคะ 6 กรกฎาคมไปเยี่ยมชมบริษัท Launch Automotive Design ที่เมืองเทียนจินได้เจอและทำความรู้จักกับ CEO หวังซุนนะคะและมีการพูดคุยสื่อสารกันมาตลอดเรื่องโครงการต่างๆที่จะทำประโยชน์ให้แก่ประเทศไทยด้วยมาถึงวันนี้นะคะเริ่มมีโครงการที่เหมาะสมทาง Launch และทาง VVV Company นะคะลงนามในสัญญาร่วมกันทำโปรเจกต์ที่จะเป็นประโยชน์สำหรับเศรษฐกิจไทยและสภาพแวดล้อมยังไม่เฉลยครับว่าเป็นโปรเจกต์อะไรวงเล็บต่อเขียนต่อด้วยว่าน่าตื่นเต้น หลายคนคงไม่ทราบว่าเมื่อ 20 ปีที่แล้วบริษัท BYD แค่ผลิตถ่านสำหรับโทรศัพท์มือถือแต่วันนี้ CEO ของบริษัท BYD มาหาหวังซุนแล้วบอกว่าฉันอยากจะทำบริษัทรถไฟฟ้าจากนั้น Launch ก็ออกแบบและผลิต BYD รุ่นแรกขึ้นมาให้เขาน่าทึ่งมาก
โอเคเอาเป็นว่าท่านอ้นก็ย้อนประวัติของ BYD
ค่ะ
ดั้งเดิมนั้น BYD ก็ไม่ได้ผลิตรถ EV จีนนะ
ใช่ค่ะผลิตถ่าน
มีแต่ vision และ passion อยากจะ
ค่ะ
ทำธุรกิจ EV ดังนั้นท่านอ้นก็เล่าว่า BYD จึงไปหา มิสเตอร์ หวังซุน
ค่ะ
ซึ่งเป็น CEO ของบริษัท Launch Automotive Design
ค่ะ
ไปบอกกับมิสเตอร์หวังซุนอยากจะทำ EV
อยากทำรถไฟฟ้า
นั่นคือจุดเริ่มต้น ของ EV คันแรกภายใต้แบรนด์ BYD แต่ไม่ใช่ฝีมือการออกแบบและผลิตโดย BYD
ค่ะ
แต่เป็นฝีมือการออกแบบและผลิตโดย
Launch
Launch Automotive Design แห่งเมืองเทียนจิน
ที่เมืองเทียนจิน ค่ะ
นี่น่าสนใจนะ
เป็นข้อมูลที่ได้รับรู้รับทราบกันนะคะ
โอเค แล้วท่านอ้นก็บอกว่าน่าทึ่งมากโอเค เอาเป็นว่าท่านอ้นได้มีโอกาสคุยกับ CEO บริษัทที่เป็นต้นกำเนิด EV ภายใต้แบรนด์
รถไฟฟ้า จีน
BYD
ค่ะ
นั่นก็คือวันที่ 6 กรกฎาคม ท่านอ้นก็ ห้อยไว้นิดนึงก็มีการ เจรจากระชับความร่วมมือความสัมพันธ์อะไรระหว่างกันมาโดยตลอดกระทั่ง 19 กันยา
ค่ะ
กระทั่ง 19 กันยาที่ผ่านมากระทั่ง 19 กันยาที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ท่านอ้น ก็ได้เชิญมิสเตอร์หวังซุนมาเยือนประเทศไทย เป็นการปิดดีล ความตกลงความร่วมมือทางการค้าระหว่างกัน
ค่ะ
สุดท้ายนะภาพบนจอณขณะนี้ เป็นภาพของหวังซุน เซ็นสัญญาว่าจ้างท่านอ้นเป็นที่ปรึกษา ในการลงทุนในเขตประเทศไทยคำถามก็คือหวังซุน Launch Automotive Design จะมาลงทุนอะไรในเขตประเทศไทยแน่นอนที่สุด
เกี่ยวกับรถไฟฟ้า
มันก็ต้อง EV
ใช่
และเอาให้ชัดนะจะเริ่มด้วย มอเตอร์ไซค์ EV เป็น step แรก
จากมอเตอร์ไซค์ก่อน
เริ่มจากมอเตอร์ไซค์ก่อน
ค่ะ
ทาง Launch Automotive ก็เข้ามาซุ่มศึกษาตลาดในประเทศไทยตามสมควรแล้วล่ะ
ค่ะ
แต่จะไปถึงขั้นตั้งโรงงานประกอบมอเตอร์ไซค์ EV ขึ้นมา หรือจะใช้วิธีการว่าจ้างนี่ผมไม่แน่ใจ
ค่ะแต่จะเริ่มจากรถมอเตอร์ไซค์ก่อน
เริ่มจากมอเตอร์ไซค์ก่อน
แล้วจะขยายไปรถยนต์ไหมคะในอนาคต
<laughs> ไม่ทราบ
ค่ะ
โอเค ภาพบนจอณขณะนี้ก็คือ 19 กันยา
ค่ะ
เข้าไปปิดเดียวกันเข้าไปเซ็นสัญญาว่าจ้างที่ปรึกษากันที่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมดูจากสภาพสถานที่ผมว่ามันเป็นร้านญี่ปุ่นระดับพรีเมียมแถวๆสุขุมวิท
ค่ะ ค่ะ
ชื่อร้านเทนสุย
ทินสุย
น่าจะเทนสุย
ค่ะ
น่าจะเทนสุย
ค่ะ
ร้านญี่ปุ่นเกรดพรีเมียมแถวๆสุขุมวิทนั่นแหละ
อืม
เห็นบนจอใช่ไหมครับ ขวามือบนจอหรือด้านซ้ายของท่านอ้นตามภาพ
ค่ะ
ย้ำนะครับขวามือบนจอของคุณผู้ชม หรือซ้ายมือของท่านอ้น ยืนติดกับท่านอ้นเลยซ้ายมือของท่านอ้นเนี่ย
ค่ะ
ก็คือ บิ๊กเส
ค่ะ ท่านเสรี
เสรีจินตนะเสรี
อืม
นี่ก็เป็นที่ปรึกษาใหญ่
ค่ะ
ของใครตั้งหลายคน
ค่ะ
ถัดจาก เสรีจินตนะเสรีจำหน้าได้ไหมเอ่ยบิ๊กน้อยบิ๊กน้อย
คุ้นๆนะ คุ้นๆนะ ค่ะ
บิ๊กน้อย
ค่ะ
อดีตปลัดกระทรวงท่องเที่ยว
ค่ะ
พงษ์ภานุเสวตารุณ
โอ้
ชัดเจนนะ
หน้าชัดแล้วค่ะถ้าบอกชื่อปุ๊บเลยชัดเลยค่ะ
ซ้ายมือบนจอทีวีหรือขวามือของท่านอ้นที่ยืนติดกันก็คือ CEO ของ Launch Automotive Design มิสเตอร์หวังซุน
คนนี้นี่เอง
คนนี้นี่เองโอเครับทราบกันตามนี้อ่ะ
ใช่ค่ะ
ใครจะมาลงทุนในเขตประเทศไทยดีใครชวนใครมาลงทุนในเขตประเทศไทยได้ก็ดี
ค่ะ
ข่าวดี